มันไม่มั่นใจอะ เวลาเราจะออกไปไหนมาไหนมันก็ต้องเสียเวลามาโป๊ะทานู่นนั่นนี่แบบเพื่อที่ให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะ
อ๋อ ไป
เวลาจะออกไปไหนนานนะครับ ใช้เวลานานเกือบเกือบชั่วโมงครับ
กี่นาที
เพื่อนร่วมงานนะที่เขาบอกว่าหน้านี่ไม่เหมือนเดิมหน้าดำฝ้าขึ้นเยอะนะว่างี้เขาก็โอ้ รู้ว่า
ไม่รู้จะรักษายังไงแล้วก็เลยแบบว่าไม่อยากรับฟัง
ตอนนี้เราอะโดนแดดโดนแสงไฟมานานใต้ก้อนฝ้าเนี้ยมันมีเส้นเลือดฝอยพวกนี้เขาเรียกฝ้าเลือดเราอาจจะเป็นฝ้ามานานหลายปีค่ะแล้วมันมีเส้นเลือดเหมือนท่อลำเลียงน้ำมาเลี้ยงก้อนฝ้าถึงตรงบริเวณหางตาเลยผิวก็อาจจะไวต่อสิ่งเร้าอะไรเงี้ยในปื้นสีน้ำตาลเห็นไหมยังมีสีแดงอันเนี้ยเนื้อไม่ดี
ครับ
เนื้อดีเหลือแค่นี้นะโซนรอบดวงตานี่เข้มปืดเลยนะตอนแรกอาจจะเริ่มเป็นแถวนี้ก่อนเนาะแล้วพอเราไม่แก้อะไอ้ตรงนี้จะเริ่มมาแล้วแต่ไอเนี้ยทับถมกันไปไกลแล้วแล้วมันไม่พอลามขึ้นไปอีกเห็นนะลามถึงหางตาแล้วนะที่เราเป็นมาตั้งหลายปีอ่ะมันเริ่มกระจายบางคนชะล่าใจโอ้ยังเป็นไม่เยอะเนื่องจากว่าฝ้าเราอ่ะมันไม่ใช่ฝ้าแค่ฝ้าตื้นๆแล้วมันเป็นฝ้าผสมคือมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราใช้ครีมตัวลดเม็ดสีก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เพราะฝ้าเรามันเกิน beyond ที่ครีมทั่วไปมันจะแก้ได้แหละเดี๋ยววันนี้จะกระจายยาให้หมดเลยแต่ว่าฝ้ามันกลับมาได้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนแดดโดนไฟโดนไอร้อนกระตุ้นได้หมดนะวันนี้มียาให้ทุกอย่างไม่ต้องคิดแล้วคิดมาให้แล้วร้อยตลบ